บังเอิญมีเด็กอยู่สามคน เห็นผมวาดอยู่เขาสนใจเขาก็มาหัดวาดด้วย
อ่า
หลังจากนั้นพอดีท่านผอ.เขาไปเห็น
อ่
อืม
เขาก็เลยส่งเสริมให้วาดครับ
า โอ้ผอน่ารักมากเลย
พอโอก็น่ารัก
ตำแหน่งเวลาเด็กๆเรียกพี่จะเรียกว่าครูไหม
ส่วนมากเขาก็จะเรียกครูครับ
เรียกว่าครู ครูรู้สึกไงบ้างคะ
คิดจะภูมิใจแต่ว่ามันก็ยังตะขิดตะขวงใจอยู่
มันตะกิดตะขวงใจเรื่องอะไรครับเออ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นครูจริงๆครับ
คำว่าครูจริงคืออะไรคะในความเข้าใจของคุณอาคะ
ก็คือสอบบรรจุไม่ได้ครับ สอบบรรจุเป็นข้าราชการไม่ได้
นั่นเหรอคะ
ครับ
หรือว่าแบบคือกระดาษที่ว่าสอบผ่านไม่ผ่านมันมันส่วนหนึ่งจริงๆอะแต่ว่าสิ่งที่มันจะพิสูจน์ว่าเป็นครูหรือเปล่ามันคนจะเรียกว่าครูมันขึ้นอยู่กับนักเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลย
เชื่อว่างั้น
ผมคิดว่านะถ้าสมมุติมีคนคนหนึ่งมาสอนผมสอนอะไรก็ได้สอนไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาสังคมวิทยาแต่มาสอนอะไรเราถือว่าน่าจะถือได้ว่าเขาเป็นครูนะครับ
อันนี้หนูถามหน่อยนะอันนี้หนูไม่ได้จะลบหลู่หรืออะไรนะคะเพราะว่าคนเรามันก็มีหลายประเภทอะเนาะเคยมีคนมาพูดแบบดูถูกคุณลุงบ้างไหม
นี่ครับเป็นแค่พระโลงจะทำได้เหรอ
ตอนนั้นฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกก็ค่อนข้างจะน้อยใจมากกว่านะ
อ๋อน้อยใจฮะ
แล้วพอเราได้ยินคำพูดแบบนี้ตอนนั้นมีอย่างท่านผอ.ให้กำลังใจ
มีคนให้กำลังใจไหม
บ้างไหมคะ
มีเด็กที่ว่าสามคนนะครับ
สามคนโดยเฉพาะเลยเขาเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้
ก็อยากให้ทุนนักเรียนทั้งสามคนครับ
สามคนนั้นที่เรียกครูว่าครู
ครับ
ทำไมฮะ
คือผมสอนศิลปะกับเขาวันนั้นเป็นวันครูแต่ผมผมไม่ได้ขึ้นไปเป็นครูผมอยู่ข้างล่างเด็กสามคนหลังจากวันไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยรุ่งอีกวันนึงเขามีพวงมาลัยมาให้ครับ
วันที่เขามาไหว้อะพูดว่าไง
เขาบอกว่ารักครูครับ
โอ้จบแล้วไม่ต้องพูดอะไรเลยอยากเห็นหน้า
อายุเท่าไหร่กันคะเด็กๆบุตรปอะไรชั้นอะไรกัน
เด็กผู้หญิงนี่น้องพีกับน้องอ้อนนี่อยู่ม หก ปีนี้แล้วครับ
มหก
มหกอะคะอ๋อ
ครับ น้องป้างนี่เข้ามหาลัยแล้วครับ
อ๋อ
เป็นรุ่นพี่นิดนึง
คือเด็กเขาไม่ลืม
เขาขยันด้วยครับเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนครับ
วันนี้เด็กสามคนมาด้วยไหมคะ
ไม่ได้มาครับผมไม่ได้บอกครับ
เหรอคะนี่งั้นหนูอยากให้คุณครูช่วยบอกเด็กๆหน่อยนะคะเดี๋ยวมองไปที่กล้องนี้นะคะมีอะไรอยากบอกกับเด็กๆทั้งสามคนนี้
ที่เขาบอกว่าเขารักผมผมก็รักเขาเหมือนกันครับ
ครูชูเกียรติมีความหมายกับพวกเรายังไงลูก
ค่ะ สำหรับ คนอื่น หรือว่าสายตาคนอื่น เขามองครูเป็นแค่นักการภารโรงแต่สำหรับพวกหนูไม่ใช่ค่ะ ครูคือครู พวกหนูมีพรสวรรค์มีความคิดมีจินตนาการมีพรแสวงแต่พวกหนูจะไม่ประสบผลสำเร็จถ้าไม่มีครูค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ครูมอบให้ค่ะแล้ววันนี้ หนูได้ยินครูบอกรักพวกหนู ซึ่งเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนหนูเข้าใจว่าการกระทำที่ครูทำกับพวกหนูเสมอมาคือความรักแต่ไม่เคยครูไม่เคยพูดออกมาค่ะคือวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ พูดคำนี้ออกมา
ฝึกสอนเป็นครู
ค่ะ เป็นครูฝึกสอนค่ะ
อ่า
ก็คือทำหน้าที่เหมือนครูจริงๆทุกอย่าง
สอนวิชาอะไรคะ
สอนวิชา computer ค่ะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงป หก
อ่า ทำไมถึงอยากเป็นครูน้องพลอย
ก็คือหนูอะอยากเป็นต้นแบบที่ดีให้กับศิษย์ของหนู อยากให้โอกาสเด็กทุกๆคนได้เรียนหนังสือได้รู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ แล้วอีกอย่างโรงเรียนที่หนูฝึกสอนนะคะ
อืม
เป็นโรงเรียนเก่าที่หนูเคยเรียนมาแล้ว เคยศึกษาอยู่ที่นั่น หนูก็เลยอยากจะกลับไปพัฒนาโรงเรียนตัวเองค่ะ ให้ดียิ่งขึ้น
อืม
ขออนุญาตถามจริงๆถ้าสมมติว่า
อืม
นักเรียนเห็นครู
ค่ะ
เป็นแบบนี้เราจะบอกอะไรกับนักเรียนฮะ
ก็ หนูก็อาจจะอธิบายไปให้เขาฟังว่าเพราะอะไรหนูถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าเนี่ยค่ะปัจจุบันก็มีเด็กๆก็จะเข้ามาถามในช่วงที่ไปแรกๆค่ะ
อืม
ก็จะมีมาถามอย่างเด็กเล็กเนี่ยคุณครูทำไมคุณครูตัวเล็กจัง ถามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเด็กโตอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าทำไมเออคุณครูเป็นโรคอะไรคะ แล้วมันลำบากไหมมันอย่างงู้นอย่างงี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องต้องช่วยยังไงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืม
ห้นูก็ใช้วิธีการให้ความรู้เด็กว่าเออต้องทำยังไง ต้องช่วยครูยังไง แต่ส่วนใหญ่อะค่ะ เด็กก็คือจะเข้ามาหาหนูบ่อยก็คือเพราะว่าหนูอยู่ประจำห้องสมุดตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เด็กก็จะมีแบบครูคะให้ช่วยอะไรไหมช่วยว่าช่วยตรวจการบ้านช่วยช่วยหยิบสมุดหยิบอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยเด็กๆน่ารักจังเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม ไม่มีบทลงโทษสำหรับน้องๆที่ทำผิดสมมตินักเรียนทำผิด
อย่างหนูเป็นครู computer ค่ะ มันง่ายเพราะว่า ไม่ให้เล่นเกมนะ ถ้าทำผิดค่ะ
จบ
<laughs> จบ ไม่ให้เล่นคอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ
เออ
น้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือเด็กจะตั้งใจเพราะว่า computer เป็นอะไรที่เด็กสนใจมากในตอนนี้
ครับ
อืม
เขาฝากข้อความบางอย่างมาถึงพลอยด้วย ลองชมได้ครับ
ครั้งแรกที่เจอน้องพลอย น้องพลอยเขาเป็นเด็ก ไม่สมบูรณ์เหมือนเพื่อนๆทั่วๆไปที่มาในเพื่อนในรุ่นเดียวกันนะคะ แต่พลอยเขาเป็นเด็กที่มีความพยายาม อันดับแรกเลยคือเขาช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็พยายามเขียน พยายามเรียน ทำแล้วเขาทำได้ดีค่ะ ก็ จะบอกกับพลอยว่าครูภูมิใจ ในตัวลูกศิษย์ของครู พลอยมีความฝันแล้วพลอยก็ไปถึงฝันของตัวเอง พยายามทำโดย ผ่านปัญหาและอุปสรรคร่างกายของตัวเองไปได้ ครูภูมิใจมากจริงๆ
ตั้งแต่เห็นเขาครั้งแรกเลยที่เขา เข้ามาเรียนอนุบาลเนี่ยคุณครูก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เด็กคนนี้จะเรียนได้เหรอพอมาถึง เวลาที่เขาขึ้นมาถึง ถึงมือเราแล้วเนี่ยเออมีความรู้สึก เออเขาไม่ใช่ปัญหานะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งใจฟังคุณครูตลอดนั่งหน้าแป้วอยู่ข้างหน้า ครั้งแรกที่ครูรู้ว่าน้องพลอยเนี่ยมาเป็นครูดีใจมาก บอกไอ้น้องพลอยมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เก่งนะขยันนะแล้วเขาก็เอารางวัลโน้นรางวัลนี้มาอวดแล้วก็บอกหนูได้อันนั้นมาได้อันนี้มานะ ครูก็ดีใจมาก
พอได้เรียนกับคุณครูก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ามันสนุกดีค่ะครูเขาสอนเก่งค่ะ
ครูพลอยเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องกำลังใจค่ะ ไม่เอาปมด้อยมาเป็นอุปสรรคในชีวิตค่ะ
เขาก็ใจดีครับ แต่เขาไม่ค่อยด่าแต่ เพื่อนดังเขาก็ไม่ค่อยฟังครูกันครับ ก็เขาก็ทำเหมือนคนปกติเนี่ยครับ เขาไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนพิการครับ ดีใจครับที่เขาไม่ท้อเขาสู้ต่อไปครับ
ยุคผมเนี่ยมันเป็นไม่มีครูแนะแนวใช่ไหม
ครับ
บังเอิญว่า พระที่วัดอ่ะเขาไปได้กระดาษ กระดาษที่เขาใส่พวกดอกไม้ใบตองผมก็เอาเศษกระดาษหรือที่เขาพันหรือเขามาห่อนะเอามาคลี่เฮ้ยมันเป็นกลายเป็นเรื่องการ์ตูนที่ศิลปินยุคนั้นเขาเขียนผมก็เอามา ก๊อปปี้ตอนนั้นก๊อปปี้ฝึกเขียนฝึกเขียน
แสดงว่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการเรียนศิลปะเป็นเรื่องเป็นราว
ก็มันไม่มีคนสอนอะครูสอน
คือเป็นการศึกษาด้วยตัวเองหมด
ผมเดินเส้นทางเข้าสู่สายศิลปะเลยผมไปเรียนวิจิตรศิลป์เลยมุ่งเป้าไปเป็นครู ชีวิตผมจะต้องเป็นครูสอนศิลปะให้ได้ ตัวเองเป็นเด็กสอนเอ่อเรียนศิลปะแต่ไม่มีแรงผลัก ให้รางวัลก็ให้แค่กระดาษม้วนๆไอ้จะเสียบแบงค์สักแบงค์หนึ่งเพื่อไปซื้อสีซื้ออะไร
จริง
ก็ไม่ไม่มีให้อ่ะ
ครับผม
แทนที่ผมจะผมที่จะแค้นทางลบแต่ผมคิดทางบวก
ครับ
เมื่อผมเป็นครูเนี่ยโอกาสเมื่อไหร่ผมจะผลักดันลูกศิษย์ให้ได้
ให้
ได้ดิบได้ดีให้ได้ผมฝันและจินตนาการมาตลอดว่าเหมือนเป็นเด็ก กว่าจะไขว่คว้าเอาอุปกรณ์เครื่องเขียนเนี่ยแสนยากนะ ไม่มีใครหยิบยื่นให้ผมอยู่ที่สวนศิลปกรรมเนี่ย เด็กที่มาหาผมเนี่ยผมไม่อยากจะให้เขาหอบหิ้วอะไรมาเลย อยากจะได้เครื่องเขียนกระดาษหรืออะไรสีทั้งหลายนะตั้งอยู่ตรงกลางนั่นเลย แล้วมาหาผม
ใครมาก็ใส่เลย
เขียนงานเขียนมีผลงานกลับไปเลยครับ ผมอยากได้แบบนี้
ครูอยากจะบอกอะไรกับลูกศิษย์ที่จะมาเรียนศิลปะกับครูที่สวนศิลป์ครับครูบอกถ่ายทอดผ่านตรงนี้เลยครับ
ครูมีความสุขอย่างยิ่งวันนี้ครูมาในรายการวัตถุประสงค์หลักที่มาเนี่ยก็เห็นอุดมการณ์ทาง ทางรายการเนี่ยเขามุ่งเพื่อส่งเสริมเยาวชนสร้างความดีและก็เป็นพลังของแผ่นดินเพราะครูตั้งใจที่จะอยากได้อุปกรณ์ในการสร้างงานศิลปะ ให้เด็กในระดับท้องถิ่นเนี่ย มีโอกาสพังงานขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกของการสร้างสรรค์ศิลปะ ให้ประดับ สร้างสีสันให้กับแผ่นดินให้เจริญงอกงามเป็นบุคคลที่เป็นคนดีตลอดกาลเลยนะครับ ขอบพระคุณทางรายการที่จัดให้ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับครูครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
ยอดครู
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ